ลักษณะที่ 2 ของมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมได้แก่ ศิลปะการแสดง ซึ่งหมายถึงรูปแบบและกระบวนการสื่อสารทางวัฒนธรรม ผ่านการแสดงออกทางดนตรี นาฏศิลป์ และละคร เพื่อใช้ในพิธีกรรม ความบันเทิง การสื่อความ มีการสืบทอดองค์ความรู้ ความคิดภูมิปัญญา มีการตอบสนองที่อาจนำไปสู่การคิด วิพากษ์ การพัฒนา และการเปลี่ยนแปลงสังคม
บุพารีมีศักดิ์ช่วยชักระขัดพวกพลพลไกรเลว
ศิลปะการแสดงที่เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ แบ่งเป็น 3 ประเภทดังนี้ 1. ดนตรี หมายถึงเสียงที่เกิดจากเครื่องดนตรี และการขับร้องที่ประกอบกันเป็นทำนอง จังหวะ 2. นาฏศิลป์ หมายถึงศิลปะในการแสดงท่าทาง ท่าเต้น ท่ารำ ตามทำนองและจังหวะเพลง 3. ละคร หมายถึงการแสดงที่เป็นเรื่องราว มีขนบแบบแผนแบบดั้งเดิม หรือมีการประยุกต์เปลี่ยนแปลง ศิลปะการแสดงต่างๆ เหล่านี้ใช้ในการตอบสนองต่อการดำรงชีวิตมาตั้งแต่ในอดีต จึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่า สมควรแก่การปกป้องคุ้มครอง ให้คงอยู่สืบต่อไป ร่วมกันส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม โดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม